สวัสดีเจ้า พบกับบ้านสวนที่รัก ไดอารี่ของคนรักสวนกันอีกแล้วนะเจ้า เช้านี้พ่อบ้านเข้าครัวเจ้า จะทำกระเพราหางปลาหมึกลงสวนแต่เช้าไปเก็บใบกะเพราเจ้า ใบกระเพราที่สวน กลิ่นหอมหอมเจ้า เอาไปล้างก่อนนะเจ้า ใบกระเพราที่สวน เอามาทำกับข้าว กลิ่นหอมหอมเจ้า เมื่อเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะเจ้า คุณพ่อบ้านบอกว่าให้เอาปลาหมึกไปลวกก่อนเจ้า ลวกปลาหมึกแล้วผัดกะเพราจะได้ไม่เป็นแกงกะเพราเจ้า น้ำนี่ก็ใส่น้อยไปหน่อยนะเจ้า น้ำลวกจะเหนียวน้ำไปหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรเจ้า พลิกเอาพลิกไปพลิกมาเจ้า ลวกพอหนังตึงๆนะเจ้า ก็ยกขึ้นมาเลยเจ้า จากนั้นเราก็นำปลาหมึกมาหั่นแว่นนะเจ้า ทำเป็นชิ้นพอคำเจ้า ที่หางปลาหมึกเราจะเจอกระดูกอ่อนนะเจ้า เราจะดึงกระดูกอ่อนออกจากตัวปลาหมึกนะเจ้า เพื่อให้ได้อรรถรสในการกินที่ดีนะเจ้า มันก็จะมีกระดูกอ่อนแทรกอยู่หลายที่นะเจ้า เมื่อได้ปลาหมึกมาเรียบร้อยเจ้า เราก็มาเตรียมพริกกับกระเทียมนะเจ้า เด็ดขั้วพริก แล้วก็ปลอกกระเทียมเจ้า เราจะบุบกระเทียมหยาบๆนะเจ้า ปอกเปลือกกระเทียมออก เมื่อได้พริกกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็นำไปโขลกพอหยาบนะเจ้า ก็โขลกลงไปนะเจ้า โขลกเลยเจ้า พริกกระเทียมเยอะไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะเจ้า เอามือป้องไว้เจ้า ได้พริกกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วเจ้า ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยเจ้า แล้วก็นำพริกกับกระเทียมเจ้า ลงไปผัดให้หอมเลยนะเจ้า กลิ่นพริกกับกระเทียมเนี่ย หอมไกลไปสามบ้านแปดบ้านเลยเจ้า ต้องฮัดเชยฮัดเชยกันเชียวเจ้า จากนั้นก็นำปลาหมึกลงผัดเลยเจ้า เราปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำปลา ใส่รสดีเล็กน้อย แล้วก็เติมซีอิ๊วดำนิดหน่อยเจ้า เพื่อให้สีสันสวยงามเจ้า ใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลอีกสักนิดนะเจ้า ก็ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากับปลาหมึกนะเจ้า จากนั้นเราก็ใส่กระเพราเจ้า ใส่เข้าไปเยอะๆ เลยเจ้า อร่อยเจ้า แล้วก็หอมด้วยเจ้า เป็นสมุนไพรที่ช่วยขับลมได้ดีเลยเจ้า ผัดกระเพรากับปลาหมึกให้เข้ากันส่งกลิ่นหอมเลยนะเจ้า พอกระเพราสลดเจ้า ก็ตักเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วเจ้า
ไม่เหมือนต้นเจ๊งมันเรา มันเราอร่อยกว่า
กลิ่นหอมมากๆ เลยเจ้า มาทานด้วยกันเจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า